อากาศที่แตกต่าง สังคมที่แตกต่าง วัฒนธรรมการใช้ชีวิตที่แตกต่าง การมาอยู่ต่างแดน ถ้าเฮาปรับตัวบ่ได้ หรือว่า คู่ชีวิตของเรา มีไลฟ์สไตล์ที่แบบว่าคนละแบบกับเฮาจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง จะทำให้การใช้ชีวิตที่ต่างแดน ความสุขหายไปครึ่งหนึ่ง อันนี้ความคิดของฉันเนาะ ฉันกับพ่อใหญ่ไลฟ์สไตล์ชีวิตที่คล้ายคลึงกัน ก็คือถ้ามีเวลาว่าง มีมีเวลาที่สะดวกมากพอจั่งซี้ก็สิพากัน plan กันไปเที่ยวไปหยังซี้เนาะค่ะ แล้วในชีวิตประจำวันก็จะมีช่วงเวลาที่ต้องไปออกกำลังกายจั่งซี้แหม ออกกำลังกายเป็นประจำ ก็จะมีสังคมที่อยู่ในอยู่ในสมาคมที่ไปออกกำลังกายนำกันจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ว่าจั่งใดก็แล้วแต่พี่น้องสังคมฝรั่ง ถึงจะถึงส่วนมากก็จะแบบต่างถิ่นมาจั่งซี้แหม มาเป็นพลเมืองของออสเตรเลียจั่งซี้มาจากยุโรปมาจากเอเชียมาจากทั่วโลก แต่ว่าเขาก็มีไลฟ์สไตล์ที่เป็นที่เป็นคนออสเตรเลียไหมคะฝรั่งความเป็นส่วนตัวสูงไม่ใช่แค่พูดให้ว่าแม่นแค่เว้าให้สวยหรูไหม เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆจังซี้ไหมพี่น้อง กว่าฉันจะปรับตัวได้ บางอย่างก่อนที่เราจะเข้าก่อนที่จะเข้ามาใช้ชีวิตที่ที่ออสเตรเลียเนาะเขาก็คิดว่า ฝรั่งจะเป็นจะเป็นสุภาพบุรุษจะ จะเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ <laughs> ถามว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษบ่เขาก็เป็น แต่มันบ่มันบ่คือในหนังแหมพี่น้อง จั่งพ่อใหญ่จั่งซี้คันมื้อใดเลาว่าอ่า madam please จั่งซี้คือเปิดประตูรถให้ฉันอ่า ฉันเป็นผู้ขับรถให้เลานั่งเนาะ <laughs> คันเลาเปิดประตูให้ฉันจั่งซี้คันเลาว่า madam please เลาก้มหัวให้จั่งซี้คือสิเป็นเป็นเป็นมื้อที่พิเศษแล้วก็ตลกไหมตลกสำหรับฉันจั่งซี้ไหมคะบางทีเวลาเราจะออกไปไปกินข้าวข้างนอกเนาะไปดินเนอร์เนาะเลาก็สิเฮ็ดสุภาพบุรุษให้ฉันอยู่จั่งซี้นะ คือเหมือนเป็นการหยอกกัน แต่ไม่ใช่ว่าเป็นชีวิตประจำวันต้องทำแบบนั้น ชีวิตประจำวันเวลาสิขับรถออกบ้าน ฉันเป็นผู้ขับเลาก็ไปยืนอยู่ประตูข้างซ้ายท่านั่ง <laughs> มันจะเป็นอย่างนั้น ทีนี้ พอพอพอมาอยู่ คนที่ไม่มีงานทำไม่ได้ทำงานเนี่ย ถ้าปรับตัวได้ ก็จะบ่บ่เหงาบ่หยังสินะ แต่ว่าอยู่ไปสักพักหนึ่ง มันสิเป็นไปโดยสัญชาตญาณเหมือน Lunee เนี่ย ก็ยังอยากทำงานอยู่ ก็เลยมีมีความคิดอีกแบบหนึ่งว่า เออ อยู่เมืองไทยเฮาสิอ่าเรื่องการทำงานสร้างรายได้เนาะเราเคยทำอาชีพอิสระอยู่แล้วเนาะแล้วก็เคยสร้างรายได้ทางออนไลน์เนาะยิงแอดโฆษณาเนาะแต่ว่าอยู่นี่บัดนี้ ภาษาที่เราไม่ไม่แตกฉาน ฉันก็ศึกษานะคะ ศึกษาที่จะวางสินค้าขายในแพลตฟอร์มใหญ่ๆ ใน Amazon ในทั้งหลายทั้งสิ้น แต่ว่าเห็นแล้วเอาคือยากคักแท้จังซี่นะอืมมันมันแตกต่างอยู่นะพี่น้อง ด้วยวัยด้วยด้วยวัยที่อ่าวัยวัยของเรามันถ้าอยู่เมืองไทยเฮาก็สิเกษียณแล้วจังซี่ไหมคะมันไม่ใช่วัยเด็กวัยมันไม่ใช่วัยรุ่นไหมวัยรุ่นเนี่ยก็อ่าความฉับไวสมองที่ยังเรียนรู้ได้อยู่สินะแต่วัยกำลังจะเกษียณเนี่ย มันเรียนรู้ยากอยู่สิไหมคะทั้งทั้งที่เรามีความพยายามแล้วสิเนาะปานี่แล้วถ้าคนที่ผู้หญิงไทยเราเนี่ยคนที่ต้องไปอยู่ในประเทศที่ใช้ภาษาที่สามที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษแฮงยากไปอีก แล้วยิ่งไปเจอกฎหมายเขาที่ต้องกำหนดให้คุณต้องเรียนภาษาของเขาให้ได้เกรดนั่นเกรดนี่ยังสิไหมคะจังสิต่อวีซ่าได้ พี่น้องศึกษาให้ดีๆ สมมติว่าคุณกำลังคุยอยู่กับฝรั่ง คนที่เขาอยู่ในประเทศที่ต้องใช้ภาษาที่สามศึกษาข้อกฎหมายของประเทศเขาให้ดีๆ ว่าเฮาถ้าถ้าเราไปอยู่ประเทศเขาเราจะอยู่ได้ไหมเราจะทำได้ไหม เบื้องต้นก็คือวีซ่าเราจะอยู่ประเทศเขาได้ก็ต่อเมื่อมีวีซ่าที่เราจะอยู่ได้ พี่น้องอันนี้เป็นเป็นเรื่องซีเรียสเป็นเรื่องซีเรียสของการตัดสินใจเลยเด้เสียงรถตัดหญ้า <coughs> พี่น้อง จะสามโมงแล้ว กำลังวันนี้กำลังจะออกไปตีปิงปอง อันนี้มามาแชร์ประสบการณ์กันเนาะ แล้ว ยิ่งพอไม่ใช่บ้านเรา แล้วถ้า ถ้าที่พักอาศัยอยู่ไม่ใช่อยู่ในเมืองอยู่ห่างไกลอยู่ชนบทนั่นสิไหมคะ รถเมล์ กว่าจะ รถเมล์ไม่ได้วิ่งตลอดทุกสิบนาทีสามสิบนาทีคืออย่างสิไหม ยิ่งอยู่ไกลบางทีไม่มีรถเมล์ผ่าน จังเจ้าอยู่ในฟาร์มมึงเสียรุ่นีไปแคมปิ้งบ่อยๆกับพ่อใหญ่ ไม่ต้องออกไกลนะอยู่แถวบ้านนี่แหละอยู่อยู่ไม่ไกลนี่แหละ ขับรถไปประมาณยี่สิบกว่านาทีนะสามสิบนาทีนะพี่น้อง ในเขตพื้นที่ฟาร์มไม่มีรถเมล์ค่ะ เพราะฉะนั้น ช่วงเวลาที่มา เขาเรียกวีซ่าเยี่ยมเยือนเนาะที่ฝรั่งจะเชิญเรามาเที่ยวบ้านเขามาเยี่ยมเขาเนี่ยมาเที่ยวบ้านเขาเนี่ยพี่น้อง ช่วงเวลานั้นแหละที่ผู้หญิงเราจะจะศึกษา จะดูนิสัยใจคอ จะคิด อนาคตว่าถ้ามาอยู่กับเขา ถ้าเราจะทำงาน มันจะเป็นยังไง บ่มีรถเมล์ผ่าน รักเขาคิดว่าจะใช้ชีวิตร่วมกับเขานี่ ก็ต้อง ขับรถให้ได้ พอมาถึง ก็ มาสอบเอาใบขับขี่บ้านเขา เพื่อที่จะขับรถได้ในบ้านเขาในประเทศเขา อันนี้คืออันดับอันดับต้นๆในการปรับตัว ในการ ใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุข ที่อยู่ในต่างแดนพี่น้องคะคลิปหน้าจะมาบอกกันไหม